อยู่ขับ R32 อยู่
ไม่มึงยืมมาเขาให้กุญแจปะ
ใช่
ให้เลยใช่ปะ
ให้ไม่ได้ให้
ต้องหารถที่เขาให้กุญแจมา
เบิดมากระหลักกลางโรเบิร์ตมากระหลักกลาง
ไม่รวมกันกระดาษการตอนนี้ขาดใครอ่ะไอ้ไทยอยู่บ้านไทยนับรายชื่อดิ ไม่ได้ยินไทย
อยู่ใครวะเนี่ยอยู่เนี่ยไอ้โจ๊กทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เก็บ ซ่อม
รวมคนหน่อย ป31เหรอผมยังไม่ได้ตั้งใจอุ้มเลยครับ ตั้งแค่ขึ้นอาวุธให้น้องๆเฉยๆเพื่อตีไฟเอาให้ชนะก่อนเอาไปอุ้มเอาให้มันสูสีก่อน ไทย
ลุงกำลังนับคนอยู่ครับตอนนี้ขาดประมาณ6คนครับ
ขาดใคร
ขาดนับ
กำลังไปจากเรเบลครับ
กำลังวิ่งไปครับ
ผมกำลังเขียนอยู่แป๊บนึง
เมื่อวานแม่งเอาบัตรแม่งเอาเงินกูไป100,000ด้วยสัตว์
ใครอ่ะ
บอกเอาไปจ่ายค่าที่โดนจับอ่ะ
ประกันตัวเหรอครับ
เออ
ไอ้เซิร์กเหรอ รถยังกลับอยู่เลยไล่ไม่ทันหรอกไอ้เหี้ย กลับจัด
ใช่แล้วเราดันอาวุธเสร็จแล้วสิ่งที่เราคำนึงถึงต่อไปคือรถที่เราใช้
ใช่ใช่
ต้องมีทรัพยากร
ไว้อีกนานเลยเหี้ยอีกนานเลยนานมากเลยนานมากต้องควบคู่กันไว้ตีนานจัด
จริงๆลุงอยากได้ตอนนี้แต่แล้วอ้วนตั้งเป้าไว้อ้วนอยากให้เพื่อนมีอาวุธ15คนก่อนนะแล้วเราค่อยมาโฟกัสเรื่องรถ
ใช่เนี่ยเราหายืมคนในเมืองก็ได้เว้ยคนในเมืองแม่งใจดีเหี้ย
ไอ้ผมได้คนเยอะมาสองเต็มมาคันนึงแล้ว
ได้มาเลยใช่ป่ะ R32 อ่ะ
ใช่มันแต่ว่าต้องไอ้แต่มันไม่ได้ให้กุญแจลุงแต่ว่าบอกว่าโทรไปมันถึงจะให้เลยอ่ะ
ต้องมีกุญแจต้องมีกุญแจ
มันต้องมีกุญแจเว้ยอย่างที่บอก เพราะว่านั่นแหละคือสิ่งเราคำนึงก็คือต้องเป็นรถที่เป็นของเราอ่ะที่เรามีกุญแจอ่ะยืมมาก็ได้แต่ต้อง
ผมไปคุยมาได้ผมไปคุยมาได้
ยืมไม่เฉินได้ไหมวะไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดมึงส่งเรื่องไปหาไอ้เฉินได้ป่ะยืมจากไอ้เฉินก็ได้มั้งไอ้เฉินแม่งมีซูเปอร์เยอะ ส่งนกพิราบไปหา
วันนี้เมื่อกี้เห็นโทนี่เข้ามานี่ใช่ป่ะ
โทนี่น่าจะมีอยู่
เมื่อกี้โทนี่เข้ามา
ไปไหนน่าจะไปแล้วมั้งนั่นน่ะ
ไปยังไง สวัสดีครับสุดหล่อ ใครวะเนี่ย เคียเบิร์ดเหรอ ใครวะ อ๋อไอสัตว์ใครวะไอเบิร์ดไอเหี้ย
ใครว่างเก็บยาได้นะพี่โคเคนครับ
แล้วทีมฟาร์มเป็นไงบ้างอ่ะได้ตีกี่ชุดอ่ะสม
เดมอนมีเงินแดงเท่าไหร่
ขอเป็นชุดอ่ะขาดอะไรบ้างอ่ะตอนเนี้ย
แดงก็มันถ้ามีอยู่ก็ได้ประมาณสัก50 60 70ชุดนะครับ
ไม่หมายถึงไม่ใช่รวมทุกอย่างดิว่ามันขาดอะไร
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเพชรฟ้าอยู่ที่ใครอะครับพี่
เอาถ้ามึงไม่รู้กูจะรู้ไหมเนี่ย
พี่นาเบิร์ดยังมีเพชรฟ้าอยู่ไหมครับ
เกลี้ยงไม่เหลือแล้วตีหมดแล้วตีหมดแล้ว
กูก็หมดเลยหมดเกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยง
ไม่มีที่ตู้ใครเลยของตีไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไหนมึงบอกส่งไอ้เต๋อยังไงไอ้เต๋อบอกไอ้เต๋องัดอยู่ไง
ให้พี่หมดแล้วพี่หมดแล้วครับ
เอาให้สมหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับพี่ ก็ตอนแรกการงัดบ้านอ่ะมันคือใช้1แต่เขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นใช้2แล้วบางครั้งบางบ้านก็ใช้3
มันเป็นไอ้เมื่อวานครับพี่มันเป็นปัญหาบั๊กเขาเลยไม่ให้งัดครับ ทีเนี้ยที่เราเสียไปกับการงัดมันเสียเยอะ
เขาปรับจากใช้ lockpick แค่อันเดียวเป็น lockpick 2อันถึง3อันนะพี่ มันก็เลยจากตอนแรกที่เราได้ประมาณ200-300เมตรอ่ะ มันก็เหลือประมาณ70-80เมตรเองครับ ก็คือ70-80ที
ไม่แล้วตอนเนี้ยไม่มีเลยใช่ไหมบอแบ
นี้มีอยู่น่าจะประมาณ10กว่าทีครับพี่
แล้วมึงทำที่งัดมางัดดิ
ตอนนี้รถเราทั้งหมดที่มีอ่ะมรดกคนอื่นล้วนเลย
ใช่ที่กูก็เป็นของคนอื่น
ส่งเมสเซจไปหาไอ้เฉินละ
เขาว่า
ได้ ไหวไหมไม่ไหวจะเข้าไปเลย ตรงนี้
เอาเลย
เจ๊มาแล้วโอเค
คอยดู
ประมาณ5คนครับลุงที่ขาด5คนครับตอนนี้ที่ยัง
ใครบ้าง
มาก่อนหน้านั้นมีตอนนี้มีที่ว่ายังไม่มาคือตอนนี้มีเซิร์ฟแจ็คคูพิง
ของดูไว้มันมีใครมีอาวุธ
ตูนครับ
มีครับเดลินี่อยู่หน้าเลเบลนะ
มี
ใครไม่รู้สองคนนะ
ไอเฉิน
ไอ้เหี้ยก็เหลือละเอาจริง
คุยวอมันระวังมันได้ยินนะเต๋อ
แล้วไงอ่ะให้มันได้ยินไปเลยให้มันได้ยินไปเลยไอ้เหี้ย
ผมอยู่หลาดกลางพี่
ถ้ามันอยากโดนสิโดนเพิ่มอีก10 กว่าคนก็ให้มันเปิดมาไอ้เหี้ยแก๊งอ่ะนั่นอ่ะตัวเปล่าพอไอ้เหี้ย
นั่นแหละงั้นก็ตามนั้น
ไม่ต้องกลัวไอ้เหี้ยอะไร
สัตว์ล้านนึงเหรอ
เออ
ก็ล้านครับ
ไม่แต่มันเพิ่มได้หรือเปล่าต้องถามแอดมินอ่ะ ไม่รู้สึกว่าตอนนั้นมันไปเพิ่มมั้งถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะ
เอาเวทีไหมพี่จะได้ชัวร์เลย
เออไปถามคนที่มันเพิ่มได้ป่ะตอนนั้นรู้สึกมันไปเพิ่มสล็อตมานะตอนที่มันไปยืนหน้าเวทีตอนมันมี story กับเราอะ
ของเรา21คนครับ
เคลียร์เลยดีกว่า
ลองไปถามเลย น่ายืนอยู่ข้างหน้าน่ะแอดมินอยู่เสื้อแดงมันน่ะ
ป้ายM100ใช่ครับ
ไปคุยกับเขาดิไปคุยกับเขา
เพิ่มได้กี่คนเดี๋ยวผมถาม
ลุงไปเอาบัตรแก๊งไงครับลุง
เอามาแล้ว ได้บอยอุ้มไปไม่มีบัตรแก๊งไงเฮียต้องเอ๋อก่อนถึงเขาจะให้อ่ะ กูก็งงเหมือนกัน ถ้ามีอยู่ story อยู่เพิ่มไม่ได้ไม่รู้ฮะต้องไปถามฮะ ต้องไปถาม เราก็ไม่รู้อ่ะ เราต้องไปถามเขาอ่ะเพราะว่าตอนนั้นตอนได้ว่าตอนที่มันไปคุยหน้าเวทีอ่ะเหมือนมันจะไปเพิ่มสล็อตหรือเปล่า
เพิ่มได้40ครับแต่ระหว่างมี story เพิ่มไม่ได้ครับ
ไม่ลองถามเขาดิ ตอนนั้นพวกนั้นก็มาเพิ่มอยู่หรือเปล่าตอนมี story อยู่ด้วยนะ ลองถามเขาไปดิ ตอนที่เริ่มตีกันวันนั้นเขาก็มาเพิ่มนะ
ถามเขาดูสิ
ครับ
L DLN อ่ะ ถึงเพิ่มได้แล้วทำไมถึง อันนี้เพิ่งตั้งเลยหรือเปล่าครับลองถามเขาดูก่อน
สวัสดีครับ ได้ดูไว้ไม่จบกับ ATR แล้วเหรอวะกูเห็น อันนี้เขามา แวะกันเยอะอยู่นะ
ยังต้องวันนี้คุย แต่มันขาดแล้วอะตอนเนี้ยขาดละ
สกอร์เหรอครับ
เขาเพิ่งเพิ่มตอนที่เราเพิ่งขึ้นแก๊งครับถามเมื่อกี้นะครับ
เอาเขาไม่ได้ขึ้นเหรอเขาใส่ซุงใส่สูทเขาไม่ขึ้นเหรอ
ซึมบ้าซึมบ้าเวลากูเงียบใส่ซึมบ้าจุด
ไม่ผมคุยกับแจ็ค
ไหนอะเท่าไหร่แจ็คอะ
ไอ้แจ็คบอกว่าเสื้อ
ไม่เดี๋ยวไปคุยเลย
มาก็ได้ครับ
ครับยังไงนะครับ
อะไรครับว่าไงครับ
อธิบายหน่อยครับคือตอนที่มีตีเรื่องตีกันอยู่อะครับคือรู้สึกว่าเขาน่าจะไปเพิ่มสล็อต
ครับ
ตอนนั้นผมตีกับเขาแล้วนะ
ตอนนั้นยังไม่ขึ้นแกงไงครับลุงแม็กยังไม่ขึ้นแกงถูกไหมครับ
อ๋อยังไม่ขึ้นแกงคือเขาสามารถตอนนั้นผมมาขึ้นแล้วครับ
ไม่ครับคือเขามาอัพตอนพร้อมที่ลุงแม็กขึ้นแกงเลยครับ เพราะไม่งั้นเขาก็เสียเปรียบอะครับ หมายถึงว่าลุงแม็กขึ้น21คนถูกปะ
แต่เขาเกิน21
ไอ้
แล้ว
นะ
บัตรประชาชนปล้นแม่งให้หมดเลยนะแม่งมีขายด้วย
เขามี 22ครับ
อ่าฮะ
10,000ไอ้สัตว์
แล้วแต่ผมสามารถเพิ่มให้เท่าเขาได้ไหมล่ะ
ผมไม่รู้มันเอาไปทำอะไรดีนะ
ตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ
ก็ให้มันซื้อใหม่ไงเวลามันโดนจับเดี๋ยวมันอาจจะมีปัญหาไงหรือเปล่าวะไม่มีบัตร
ก็น่า
แต่ผมขึ้นแล้ว
ประชาชน
น่าจะใช่
นะเขาก็ขึ้นอยู่ไม่ใช่เหรอครับตอนนั้นอะ
แต่เราต้องไม่พกเหมือนกันไง
มันจะพร้อมกันยังไงฮะ
เราไม่ได้พกเหมือนกันตอนเนี้ย
ถ้า
ถ้าขึ้นแล้ว
จะบอก
นั่นแหละถ้าไม่ได้พก
ก็คือขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ไงดีอะคือ
ก็คือจัดเลย
มันก็เอ๋อครับลุง
เขาขึ้นก่อนถูกไหมครับ20คนตอนแรก
อ่า
แต่ว่าลุงแม็กมาขึ้นทีหลังซึ่งมี21คนถูกไหมครับ
ก็ถือว่าขึ้นแล้วใช่ไหมครับตอนนั้นอะ
ก็ใช่ครับ
อ่า ครับ แล้วทำไมเขาถึงเพิ่มสล็อตได้อะครับ
ก็ตอนแรกที่ตี20คนถูกไหมครับตอนนั้นลุงแม็กยังไม่ได้ขึ้นแกงถูกไหมครับ
ไม่แต่ผมขึ้นแล้วแล้วเขามาอีกทีหลังเป็นชั่วโมงเลยนะครับ
ไม่ใช่ครับเขามาพร้อมกันเลยครับ
พร้อมเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ถ้าผมเริ่มขึ้นแก๊งก่อนมันก็ต้องขึ้นจบไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ แล้วมี story นะครับตอนผมขึ้นผมโดนบังคับให้ขึ้นผมมาขึ้นนะ โดยที่อะไรไม่พร้อมเลยนะครับ เพราะว่าแอดมินบอกว่าถ้าผมขึ้นแก๊งแล้วอะครับก็คือจะไม่สามารถเพิ่มสล็อตอะไรได้แล้วผมก็เลยยอมเสียตังค์ไปอีกล้านหนึ่งเพื่อเป็น21สล็อต
ขออนุญาตต่อซับเดือนที่8ครับพี่ชาย
ใช่ไหมล่ะครับ
อะอะไรนะครับพอดีผมเพิ่งมาที่ผมคุยธุระ
ก็คือตอนนั้นน่ะผมนับไอ้นี่อยู่นับคนอยู่ใช่ไหมว่าตอนนั้นผมมี 21คน
ครับ ครับ
ตอนนั้นผมมี21คนผมก็ยอมเสียตังค์ไปล้านหนึ่งเพื่อขึ้นสล็อตให้แอดมินเพราะว่าเขาร้อง
ครับ
ครับ
อ่าฮะ
แล้วผมก็ขึ้นตอนนั้นเลย
ครับ
แล้วเขาก็ขึ้นแก๊งอยู่เขาเพิ่งมาขึ้นแก๊งใช่ไหมครับหรือว่าเขาขึ้นนานแล้ว
ไม่ครับเขาขึ้นก่อนแล้วครับ
เขาขึ้นก่อนแล้วตอนนั้นมันมีผมขึ้นปุ๊บแล้วก็ต้องมี story กันแล้วถูกต้องไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับแล้วเขาขึ้นเพิ่มสล็อตได้ไงครับ
ก็สล็อตละล้านเหมือนกันครับตอนนั้นนะ
งั้นผมมันมี story อยู่นะไม่สามารถเพิ่มได้ถูกต้องไหม
ก็คือจะอธิบายยังไงดีอะ ถ้าไม่งั้นเขาเสียเปรียบไหมครับ
แล้วผมไม่เสียเปรียบเหรอครับ ถ้าเขาไม่เสียเปรียบแล้วผมเสียเปรียบไหมครับ
ไอ้โมโหอยู่ปะวะ
ยังไงอะครับ
อยู่ครับพี่
ไอ้บอยโมโหก็อยากได้นะเว้ย
อ่ะ
ไม่อะไรครับพี่
เอสพันเนี่ยเอสพันเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
มันจะเสียเปรียบยังไงครับในเมื่อกฎมันออกมาเป็นอยู่แล้วอย่างนั้นอยู่แล้วหรือเปล่าครับมี story แล้วห้ามขึ้นแก๊ง แล้วมันจะเสียเปรียบยังไงอะครับ ก็คือมันมีกฎบอกอยู่แล้วอะแต่นี่คุณเอารุ่มมารวยให้เขาขึ้นสล็อตได้อะ
ผมจะบอกว่าไงดีอ่ะเขามี20แล้วลุงมาขึ้นทีหลังเป็น21แล้วผมจะไม่ให้เขาเพิ่มได้ไงอะครับ
งั้นถ้าเขา22ผมขอเพิ่มเป็น22เท่ากันเขาได้ไหมล่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
ถ้าคุณบอกว่าเขาเสียเปรียบงั้นผมก็เสียเปรียบดิเพราะเขาเยอะกว่าผมอ่ะ
เดี๋ยวผมคุยกับเขาให้ครับสักครู่นะ
ถ้าคุณบอกว่าเขาเสียเปรียบงั้นผมก็เสียเปรียบเดี๋ยวเขาเพิ่มมากกว่าหนึ่งผมกันหนึ่งอ่ะ
สักครู่นะครับ
เพราะว่าผมก็เคารพในกฎไงว่าถ้ามี story ห้ามขึ้นสล็อตเพิ่มอ่ะผมก็คิดว่าเออแม่งขึ้นไม่ได้แล้วอะไรประมาณเนี้ยเพราะตอนนั้นก็ยอมลงทะเบียนให้เขาเพราะว่าผมไม่ได้ใส่สูตร ก็เลยรีบทำสูตรรีบนับจำนวนคนมาแบบมั่วๆ ให้เพื่อเขาไม่ร้องแต่แฟร์ คือมันคือกฎนะครับมันจะเสียเปรียบไม่ได้ดิมันกฎมันก็คือกฎหรือเปล่า
อย่างนี้ถ้าเขามี20แล้วถ้าเกิดตอนลุงแม็กสร้าง25อย่างนี้ทำได้เหรอครับ
ตอนนั้นไม่ได้ไง
เขาก็เสียเปรียบเหมือนกัน
งั้นผมเอาออกให้เอาไหมล่ะเหลือ20เอาไหมล่ะครับ
อันนี้ต้องคุยกับเขาเหรอครับ
อ้าว ไม่ผมอธิบายผมคุยเรื่องกฎนะครับแอดมิน ผมไม่ได้คุยเรื่องเสียเปรียบกับไม่ได้เสียเปรียบนะครับ ผมคุยเรื่อง
มันไม่แฟร์กับเขาไงครับนึกออกไหมครับเหมือนแบบไปตีกันก่อนแล้วมาขึ้นทีหลังแล้วก็ขึ้นเยอะกว่าเขา อันนี้เข้าใจ
อ้าวงั้นมันก็ไม่แฟร์กับผมเหมือนกันครับถ้าผมเพิ่มผมขึ้นมา21แล้วเขาเพิ่มมา22ก็ไม่แฟร์สำหรับผมดิ ใช่ปะล่ะ ถ้ามุมมองกลับกันอ่ะอันก็ไม่แฟร์สำหรับผมสิครับ เขาเพิ่มมาอีกต้อง1คนผมมี21ระเบิดมึงมานี่ดิ
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวผมไปคุยกับเขาสักครู่
อยู่เสื้อแดงเนี่ยอยู่เสื้อแดงเนี่ย มึงน่าจะคุยได้ง่ายกว่า ไม่กูงงกับเขาเว้ยไอ้เหี้ย
กองแฟร์มันควรจะคนเท่ากันหรือเปล่าครับ
งงอะไรอะแอดมินเหรอไอ้เมื่อกี้ก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน
เออมันบอกว่าคือกูบอกว่ามี story ใช่ไหม คือมี story ห้ามเพิ่มสล็อตแต่ตอนนั้นเราลงทะเบียนแก๊งไปแล้วเป็น21คนถูกต้องปะ เท่ากับทางนั้นไม่สามารถเพิ่มสล็อตได้เพราะกฎ ระหว่างมี story ห้ามเพิ่มสล็อต แล้วทีนี้เขาบอกว่าเรามาเพิ่มเป็น21คนเขาก็เลยเสียเปรียบเขาก็เพิ่มเป็น22คน
ฮะ
อะไรอ่ะ
ได้เปรียบ
อะไรอ่ะ
ตะกะอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้เพิ่มนะลุงเราลงทะเบียนแก๊งด้วย21 คนเลยครับ
ลงทะเบียนแก๊งเฉยๆนะ
ใช่เราลงทะเบียนแก๊ง21
แก๊งเลยเราไม่ได้ขอเพิ่ม
ครับใช่ครับเรายังไม่ได้ลงเพิ่ม
ซึ่งตามกฎเราก็ได้แค่21ไง
ใช่เราได้แค่21ใช่ถูกต้องแล้วอยู่ดี
ต้องเพิ่มไม่ได้
ใช่แล้วอยู่ดีเขามาเพิ่มได้กูก็งงไง เขาบอกว่าอันนั้นมัน
เพิ่มได้
ไม่กูก็คุยกับเขาอันนี้เราไม่ได้คุยเรื่องเสียเปรียบ
เราบอกว่าจะเพิ่มเมื่อกี้
เพราะกูบอกว่าอันนี้มันคุยกับเรื่องกฎว่ามี story ห้ามไอ้นี่กูงงว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ติ๋มมึงได้คุยป่ะเมื่อกี้
คืออะไรวะเนี่ยบอกดิ
อยู่ไหนอะเราไปไหนแล้วอะแอดมินอะ
ไม่ผมงงกับแอดมินพี่
สวัสดีครับพี่
ครับ
คืออย่างนี้พี่
ไปแล้วไม่เหรอวันนั้นเราก็จ่ายไปหนึ่ง
ใช่ไม่พี่คืออย่างนี้ครับคือตอนแรกเขามีกันไม่รู้กี่คนประมาณอ่ะ20ก็ได้พี่แล้วที่เนี้ยเราไปเพิ่มสล็อตใช่ไหมพี่ก็คือจบตรงนั้นเลย21คนใช่ป่ะและอยู่ดีๆการมี story กันอ่ะพี่เขาห้ามเพิ่มสล็อตที่ผมเข้าใจมาและอยู่ดีทางนั้นอ่ะ
ทางนั้นเรารีบเพิ่มเพราะเขาบอกอยู่ว่าถ้ามีแล้วห้ามเพิ่ม
ใช่เราก็เลยรีบกดเพิ่มไปตอนนั้นเราก็ไม่มีอะไรเลยพี่นับคนมั่วๆมาแล้วทีเนี้ยทางนั้นอ่ะเขามาเพิ่มสล็อตได้ไงพี่ผมก็เลยงง
ต้องเพิ่มเหรอ
ใช่เขาเพิ่งเพิ่มหลังจากเราอ่ะหลังจากเราขึ้นทะเบียนอ่ะเพราะทางนั้นเขาร้องไงว่าเราไม่ได้ใส่สูตรไม่ได้อะไรเลยเราก็สามารถเพิ่ม ไอ้เพิ่มสล็อตแก๊งไงพี่ไอ้ไม่ใช่หมายถึงลงทะเบียนแก๊ง
ตอนนั้นปะเขาเพิ่มตอนเราเพิ่มแล้วเขาไปเพิ่มเลยป่ะหรือว่า
ใช่เขาเพิ่มหลังจากเราประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะพี่ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงอ่ะผมจำไม่ได้ ตีกันไปแล้วพี่
ก่อนหน้านั้นไปแล้วครับ
นี่คืออะไรครับ
อ๋อต้องไปบอกเขาดิบอกแอดมินได้
ผมก็เลยบอกไม่ผมก็เลยบอกเขาว่าคือไม่ผมคุยเรื่องกฎกับเขาและทีเนี้ยเขามาคุยเรื่องแฟร์ไม่แฟร์ไงพี่
คือสรุปง่ายๆเลยนะพี่ตูนตอนเราตีกับเขาอ่ะเรายังไม่ขึ้นแก๊งถูกไหมพี่แต่เขาอ่ะขึ้นไปแล้วใช่ไหม แล้วทีเนี้ยกฎมันก็คือห้ามเวลามี story ห้ามขึ้นสล็อต ซึ่งหมายความว่าไอ้แก๊งสูทดำอ่ะมันมี story กับเราอยู่แล้วแต่เราอ่ะก็ไปขึ้นแก๊งเลยแล้วเราก็เอาสล็อตตอนนั้นเลยพี่ ก็คือขึ้นพร้อมแก๊งอ่ะก็คือ21คน แล้วทีเนี้ยเหมือนไอ้นั่นอ่ะมันรู้ว่าเราอ่ะ21คนแล้วแบบเหมือนแบบเรา
ไม่แฟร์
คิดว่ามันเสียเปรียบเราอ่ะไม่แฟร์กับมันอ่ะมันก็เลยไปขึ้นเพิ่มเป็น22แล้วแอดมินก็ให้
มัน22อยู่แล้วนี่พี่แก๊งมันอ่ะ
ไม่เขาว่าเพิ่ง
ไม่มันบอกเพิ่งเพิ่มหรือเปล่ากูไม่แน่ใจแอดมินบอกว่าเขาเพิ่มมา
แอดมินอยู่ป่าวะ
งงไอ้เหี้ย
งงตรงคำว่าไม่แฟร์งงจัด
ใช่เขาบอกว่าไม่แฟร์กูว่างงกับคำไม่แฟร์กับเขาเว้ยคืออะไรไม่แฟร์ คือเรามาก
หรือว่ามันพูด
ไม่แอดมินพูดแอดมินพูด ไม่เขาพูดด้วย
เขาอ่อนไงถ้าเกิดเท่ากับเรามันเสียเปรียบเขาเสียเปรียบไงเพราะเราเก่งเกินไงเข้าใจไหม
โอเคพี่
เข้าใจอยู่พี่เข้าใจอยู่
ไม่ถ้าเขาบอกงั้นถ้าเขาบอกงั้นมาก็โอเคไงพี่ ถ้าเขาพูดแบบนั้นมา
ได้ใช่ปะ
ใช่แต่ได้เข้าใจได้พี่
ไปถามว่ามึงกลัวใช่ไหมล่ะมึงกลัวจะได้รู้เลยว่ามึงกลัว เดี๋ยวกูถามแอดมินให้นะแป๊บนึง
เชี่ยกูแบบหลายอย่างมากเลยกูมาแบบเป็นอะไรที่ Amazing แบบกูมากเลยจริงนะตั้งแต่
ใช่ กูก็งงว่า
ไปแล้วห้าม
ไม่เขา
ย่อเลยนะ
คือแอดมินอ่ะกูมองว่าพูดตามที่พวกนั้นพูดเว้ยเพราะว่าพวกนั้นพูดบอกว่าไม่แฟร์เข้าใจไหมแบบประมาณแบบว่าเรามีเยอะกว่าหนึ่งเลยไม่แฟร์สำหรับเขาเขาก็เลยมาเพิ่มมา 22 คน
ก็คือถ้า 22 ต่อ 21 อ่ะ
คนหนึ่งเหมือนกูมาครบไอ้เหี้ย
22 ต่อ 21มันถึงจะแฟร์สำหรับมันใช่ป่ะ
เพราะว่า 12 12 มันโดนตกมาจนไม่ได้เล่นไงพี่ 12 12 มันโดนมาไง มันก็เลยกลัวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจไงพี่
ผมว่ามีแหย่งอยู่แหละ
เดลาร้องมันอะในชื่อใหม่ เดลาร้อง
กูงงตรงนั่งห้ามนั่งเนี่ยไอ้เหี้ยเจอเพิ่งเจอที่แรก
อันนี้ผมงงเลย อันนี้ผมงงจริง
ยาอ่อนอ่ะไอ้เหี้ยขาก็ขากูไอ้เหี้ย
ต้องเอาก็ต้องเอานั่งออกป่ะทางนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
สนับต่อยผมไม่ได้ไงผมนั่งอยู่
ต้องไม่ต่อยไงไอ้เหี้ย
มันยาอ่อนมากก็ถีบไปดิ damage กันเท่ากับต่อยอ่ะไอ้เหี้ยเพราะใส่สนับอยู่ไม่รู้หรอ
ถีบขึ้นมาทีนึงก็ล้มลงต่อไม่ได้
ไอ้บอยฟังกูนะเวลามึงอุ้มเอ๋ออะโดนอุ้มอ่ะ
ต่อยยาว
ปั๊มยางไง
มึงพยายามแบบว่ารอสักแป๊บนึงอ่ะไม่ใช่ขึ้นปุ๊บแล้วมึงกดเลยเว้ยมึงรอแบบดูอ่ะว่ามันจะไปทางไหนที่จะบอกเพื่อนอ่ะสมมติมันอยู่บนเขาอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่รู้เว้ยต้องใจเย็นๆอ่ะเพราะว่ามึงจะเป็นแบบนี้ไม่ได้เว้ยโดนแบบอุ้มเอ๋อตลอดอะมึงต้องหัดที่แบบไอ้นี่ได้แล้วเวลากดเคสอ่ะนั่นแหละเอาใหม่ไม่มีที่อะไรหรอกมึงชินกับ
แจ็คมาที่กระดาษน้อง
เดี๋ยวผมอยู่กาลาดแหละดูเอ็มรอยแบบ
กูไม่อยากให้มันได้ใจเฉยๆกูไม่ได้สนหรอกไอ้เหี้ยว่ามึงจะโดนอุ้มหรือว่าอะไรอ่ะ
บอยบอยอย่างโง่นะโอเคปะ
ครับพี่แจ็คครับพี่แจ็คพี่ใหญ่
ไอ้มึงโดนทุกเมืองเว้ยอันเนี้ยอันนี้จริง
มึงดูไอ้มาดีดิไม่เห็นโดนเลยไอ้เหี้ย
แน่เลย
เพราะว่าตอนเราโดนอุ้มเอ๋อเขาก็ยังไม่ได้ให้ GPS เราเลยนะแอดมินอ่ะเขาก็ยังงงว่าทำไมไม่ได้ให้บัตรแก๊งเราในการเอาจุดอ่ะเราต้องเอ๋อก่อนอ่ะ
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่